การเติบโตทางเศรษฐกิจของชุมชนเมือง ทำให้เกิดการอพยพเข้ามาทำงานในเมือง เกิดชุมชนแออัด เกิดการละทิ้งถิ่นฐานบ้านเกิด และเกิดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ แต่ถ้าหากประชาชนสามารถสร้างงาน สร้างอาชีพ และสร้างสรรค์เศรษฐกิจได้จากต้นทุนชุมชน หรือทรัพยากรในพื้นที่ ก็จะไม่ต้องอพยพเข้าเมือง สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและอบอุ่นกับครอบครัวในพื้นที่บ้านเกิด ลดปัญหาเศรษฐกิจและสังคมไปได้ในเวลาเดียวกัน
กูแบสีราเป็นภาษามาลายูครับ กูแบแปลว่าสระหรือว่าบึงนะครับ ส่วนสีราแปลว่าสาหร่าย พื้นที่ที่นี่เนี่ยเป็นพื้นที่รับน้ำได้รับผลกระทบในเรื่องของน้ำท่วมเกือบทุกปีนะครับ ก่อนที่ในหลวงจะเสด็จ
โอ้เมื่อก่อนยากลำบากทำนาไม่ได้สวนยางก็ไม่ได้ปลูกปาล์มก็ไม่ได้
จนอะไรๆก็ปลูกไม่ขึ้น เวลาน้ำท่วมก็น้ำท่วมเกินเนี่ยไม่มีคูระบายน้ำคูสมน้ำก็ไม่มี อะไรถ้าแล้งก็ ดินก็แตกเลย
จุดเริ่มต้นการพัฒนาของบ้านกูแบศรีรา เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ครั้งดำรงพระอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จทอดพระเนตรสภาพพื้นที่ และทรงเยี่ยมราษฎรบ้านกูแบศรีรา อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี
ณตอนนั้นไม่มีใครคาดคิดว่าท่านจะมาเสด็จที่นี่ เพราะที่นี่เป็นพื้นที่ที่ทุรกันดารถนนหนทางก็ไม่มีนะตอนนั้น ท่านก็ลงมาในพื้นที่กูแบสีรา ในขณะนั้นเป็นพื้นที่ที่มีความยากจนในระดับต้นๆของอำเภอยะรัง ท่านจะได้ไปเยี่ยมในส่วนของโรงเรียน แล้วก็ในพื้นที่มีการรายงาน เขาเรียกว่ามีปัญหาในเรื่องของ แหล่งน้ำ การทำหากินของชาวบ้าน แล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนที่นี่ ท่านก็มีพระดำริว่าให้ส่วนราชการบูรณาการในการทำงานร่วมกันในการแก้ปัญหา โดยที่เอาปัญหาเร่งด่วนมาก่อนคือปัญหาเรื่องน้ำ เรื่องของการทำมาหากิน
ครานั้นได้ทรงทราบถึงปัญหาของราษฎรว่า พื้นที่อยู่อาศัยและพื้นที่ทำการเกษตรของราษฎรนั้น มีน้ำท่วมขังเป็นเวลานาน ตลอดจนขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภค จึงพระราชทานพระราชดำริให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันพิจารณาหาแนวทางช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาเรื่องเร่งด่วน และทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ทำให้พื้นที่กูแบศรีราสามารถคลี่คลายปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่ได้สำเร็จ และการปรับปรุงที่ดินเพื่อการเกษตร ทำให้สามารถทำการเพาะปลูกเพื่อเพิ่มผลผลิตได้มากขึ้น ส่งผลให้เศรษฐกิจในชุมชนมีความเข้มแข็ง ผู้คนดำรงชีวิตแบบพอเพียง ไม่จำเป็นต้องอพยพเข้าเมืองเพื่อหางานทำ
คุณภาพชีวิตตอนนี้ทุกด้านดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก การทำนาของพื้นที่นะครับ สามารถทำนาได้ตลอดตามความต้องการของชาวบ้าน
ที่พระองค์เสด็จมาทำให้พัฒนาถนนท้องที่และก็ทำให้ทำนาได้หนึ่งปีสองครั้ง แล้วก็ทำให้ชาวบ้านมีรายได้ปลูกผักปลูกปาล์มปลูกต้นยาง
เดี๋ยวนี้ปลูกต้นทุเรียนก็ขึ้นแล้วทำได้ทุกอย่างเวลานั้นทำนาก็ได้
ก็รู้สึกยินดีมากครับ ที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงทำให้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ชาวบ้านได้ทำมาหากินง่าย
ถ้าในหลวงไม่เสด็จที่นี่ ชาวบ้านกูเบซีรายังลำบากเหมือนเดิม พวกเราสำนึกพระคุณของในหลวงขอสมพระเจริญ
บุญแผ่นดิน ทศมินทราธิราช ธรรมนุชาติ บำรุงรัฐ จำรัดล่า น้ำพระทัย โอบเอื้อ เกื้อประชา ชนเปี่ยมสุข ใต้ฟ้า พระบารมี